สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกเช่นเคยกับช่อง บ๊อบบี้เซกา ในคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาทำขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่แบบบ้านๆ บ้านใครบ้านมัน หยอกหยอก วัตถุดิบและเครื่องปรุงก็จะประกอบไปด้วย ตีนไก่ ห้าร้อยกรัม เลือดไก่ก้อน หนึ่งก้อน ปลาทูหรือจะใช้เป็นปลาอะไรก็ได้นะครับ เครื่องแกงก็จะมีพวกข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด กระชาย ต้นหอม พริกแห้ง และก็น้ำเปล่า สองลิตรสำหรับวิธีทำก็ง่ายมากๆเลยครับเพื่อนๆ อันดับแรกก็ต้องต้มน้ำให้เดือดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ใส่เครื่องแกงลงไปต้มในหม้อที่เราเตรียมไว้ ไม่ว่าจะเป็นข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด กระชาย และก็พริกแห้งต้มทิ้งไว้สักห้านาทีพอน้ำเดือดแล้วเราก็ทำการใส่ตีนไก่ลงไป ต้มต่อไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ จนกว่าตีนไก่จะเปื่อย จากนั้นเราก็มาตำเครื่องแกงกันนะครับ ตักพริกและกระชายที่ต้มไว้ออกมาเพื่อที่เราจะตำเครื่องแกงตำรวมกันกับเนื้อปลาได้เลยครับ พอตำละเอียดดีแล้ว เราก็ตักลงหม้อเคี่ยวเข้าด้วยกันกับตีนไก่ คนซ้ายขวาเล็กน้อยเพื่อให้เครื่องแกงแตกออกจากกัน เมื่อตีนไก่เปื่อยได้ที่แล้วก็ทำการปรุงส่วนผสมนะครับ ทำการชิมขาดเหลืออะไรก็เติมลงไปได้เลย พอได้รสชาติที่ชอบแล้วก็ให้ทำการใส่ผักหอมนะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้าย ปิดเตาตักเสิร์ฟกินได้ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับสูตรขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่แบบบ้านๆ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด แชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ